สวัสดีค่ะพี่กุ้งกดสิวนะคะ วันนี้นะคะพี่กุ้งกดสิวจะมาทำการกดสิวในลูกค้านะคะ กรณีลูกค้าที่ผิวแห้งนะคะ ลอกแล้วก็แดงนะคะ ในผิวกลุ่มนี้นะคะ เรามองด้วยตาเปล่าเราจะรู้สึกว่าคือก็ไม่ค่อยเยอะสิวไม่ค่อยมีนะคะ แต่สิวกลุ่มนี้ผิวกลุ่มนี้นะคะ ก็จะมีสิวฝังอยู่แบบนี้ค่ะนะคะ สิวฝังแบบนี้นะคะ เราต้องทำการยังไงคะกดออกนะคะ เพื่อที่จะทำให้สิวกลุ่มนี้ไม่กลายเป็นสิวอักเสบนะคะ นี่เลย แล้วมันก็จะกลายเป็นสิวอักเสบ แบบนี้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวพี่กุ้งจะทำการกดสิวอักเสบให้ดูด้วยนะคะ แต่ตอนนี้ขอเก็บอุดตันก่อน อันนี้น้องกันนะคะ น้องกันเชิงจำกันได้ไหมคะ แต่ผิวน้องดีขึ้นเยอะมากๆเลยนะคะ อันนี้คือตามเคสนะคะ คำว่าตามเคสคือเวลาที่พี่กุ้งทำรีวิวเคสไหนนะคะ พี่กุ้งจะตามผลให้ดูได้เรื่อยๆว่าการดูแลของแต่ละคนเป็นอย่างไรนะคะ การหายของสิวนะคะ ไม่ได้อยู่ที่ว่าคนกดแล้วหาย แต่อยู่ที่ว่าลูกค้านะคะ มีส่วนก็คือลูกค้าดูแลของลูกค้าเองด้วยนะคะ
ก็หยุดกดไปนานเหมือนกันนะพี่เนาะที่ว่าช่วงโควิดตอนนั้นที่เราไม่ได้รับเคส
เจ็บ ใช่น้องกันหยุดนาน นั่นแหละหยุดนานมากค่ะเนี่ย แต่ว่าผิวน้องก็คือสิวเหลือน้อยแล้ว แต่ที่พี่กุ้งให้ดูเพราะว่าพี่กุ้งอยากให้ดูว่า ผิวเขาดีขึ้นนะคะ สิวก็แทบไม่เกิดแล้ว แต่มันก็จะมีบ้างประปราย แต่ในส่วนที่ประปรายก็ต้องกดออก ไม่ใช่ว่าคือปล่อยทิ้งไว้เลยนะคะ เดี๋ยวจะกดอักเสบให้ดูนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอามุมนี้น้องไหว ไหวไหมลูก
ไปห้า
ไหวนะเม้มปากนิดนึงนะลูกนะ แต่เจ็บหน่อยนึงนะคะ คือตรงจุดนี้ไม่เคยกดนะคะ เพราะเรายังไม่ได้เอาออก แต่นี้เราก็จะมาออกให้น้องกัน เพราะว่าตรงแถวนี้คือไม่มีแล้วนะคะ ตึ๊ดนึงเจ็บหน่อยนึง ในกรณีที่เป็นผิวแดงนะคะ ผิวแดงไม่ใช่อยู่ที่ว่าการใช้ครีมแล้วผิวแดง มันอยู่ที่การพื้นผิวเม้มปากนิดนึงนะลูก เจ็บหน่อยนึงนะลูกนะ โอเคแล้วค่ะลูก มันอยู่ที่พื้นผิวของแต่ละคนนะคะ นิดนึงนะลูก เก่งมากค่ะลูก สู้ไหม เนาะ
สู้ครับ
ถ้าเราออกมันก็จะได้ไม่อักเสบ เม้มไว้หน่อยหนึ่ง ตอนแรกน้องใช้แมส แบบ การแพทย์อะค่ะ ใช้แล้วทิ้งนะคะ แต่พออันนี้เจ็บ งั้นเจ็บไม่เค้นนะลูกนะ ไม่เป็นไร เอานี่ แล้วก็มันทำให้สิวเขาเห่อ พี่กุ้งก็เลยให้เขาเปลี่ยนเป็นแมสผ้า จากที่เปลี่ยนเป็นแมสผ้านะคะ สิวยุบลงได้ดีมาก ถ้าหากลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ใช้แมสแล้วเกิดการระคายเคือง ลองเปลี่ยนแมสดูนะคะ ให้ใช้เป็นแมสผ้านะคะ 1 2 3นะลูกนะ อันนี้คือเอกเสบนะคะ เนี่ยพอเรากดก็จะประมาณนี้ เอาแค่นี้ค่ะ มันก็ยุบแล้ว นะคะ แล้วผิวกรณีนี้นะคะ เวลาที่หลังจากที่เราเคลียร์เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเคลียร์ฝั่งนู้นกันนิดนึงนะคะ ค่ะ เรามาต่ออีกฝั่งนี้กันนะคะ เมื่อกี้ที่พี่กุ้งบอกว่าให้น้องเปลี่ยนเป็นแมสผ้านะคะ เพราะว่าคือลดการระคายเคือง เพราะว่าน้องก็คือในช่วงโควิด-19 นะคะ แต่ว่าแมสทางการแพทย์ก็สำคัญนะคะ ที่จะต้องใช้ ก็ให้ใช้เป็นผ้ารองอีกทีหนึ่งนะคะ สำหรับกรณีลูกค้าที่เป็นสิว แต่ถ้าให้ดีนะคะ ให้ใช้มาร์คสาหร่ายลดสิวนะคะ หมั่นพอกทุกวันก็จะช่วยลดการระคายเคืองการแพ้แมสได้อย่างดีมากๆ ไม่ได้ว่าขายนะคะ แต่เป็นวิธีการแนะนำเนาะ ให้มองแบบนี้นะคะ ผิวจะแข็งแรงจริงๆค่ะ ถ้าหากใครตามอยู่นะคะ อันนี้น้องกันห่างการกดไปเป็นเดือนเกือบ2เดือนเลยค่ะ แต่ได้เหลือได้ผิวนี้ถือว่าโอเคมากๆเลยค่ะ ใครที่ตามจะรู้ว่าดีจริงๆนะคะ ว่าน้องดีขึ้นจริงๆ เหลือสิวประปรายเฉยๆ น้องกันรู้สึกว่าดีขึ้นไหมล่ะลูก
ดีขึ้นมากเลยครับ
ดีขึ้นมากๆเลยใช่ไหมลูก
ครับ
ขนาดโควิดก็ไม่ได้ทำให้สิวขึ้นนะคะ ถ้าเรารู้จักวิธีการดูแลนะคะ เราไม่ได้กดสิว แต่เราก็หมั่นดูแล การพอกหน้าประจำทุกวันไหมลูก
ทุกวันครับ
อันนี้ตามให้แบบละเอียดเลยนะ ก็เหลืออยู่ที่มุมปากฝั่งนี้ เอาไหมลูก
อ๋อครับ
เอานะ กันเอาเองนะ เจ็บห้ามว่าพี่กุ้งนะ
ครับ
<laughs> อ่ะเม้มปากนิดนึงนะลูกนะ นิดนึง เดี๋ยวเพิ่งเก่งนะลูกนะนิดนึงนะคะ ออกแล้วลูก นิดนึงนะลูกนะ เม็ดนี้ยังไม่ออกนิดนึงนะลูกนะอ่ะออกแล้วลูก เห็นไหม การบอกพี่กุ้งเองนะ เป็นไงลูกเจ็บแบบไหน
ก็เจ็บ
เจ็บจี๊ดจี๊ดทนได้ไหมคะ
ได้ครับ
นะคะโอเคค่ะนี่คือหลังจากที่เคลียร์เสร็จแล้วสิวไม่ได้เยอะมากนะคะแต่ก็ทำให้นะคะเกิดการอุดตันของรูขุมขนได้นะคะอย่างน้อยๆนะคะเราก็เคลียร์สิวสมมุติสิวหายแล้วนะคะเดือนละ1ครั้งก็ยังดีนะคะอย่าเกินถึง2เดือนนะคะสำหรับลูกค้าที่สิวหายแล้วนะคะพี่กุ้งขออนุญาตหลังจากเคลียร์สิวเสร็จแล้วนะคะเราก็จะเช็ดทำความสะอาดผิวด้วยน้ำตบผักเอนไซม์พืชนะคะเช็ดทำความสะอาดผิวค่ะแล้วก็จะมาฆ่าเชื้อสิวด้วยตัวยางลบค่ะเพราะตัวยางลบจะช่วยลดรอยดำจากสิวได้อย่างดีนะคะป้องกันแผลเป็นนะคะ แล้วก็จะมาร์กลดรอยแดงนะคะการแห้งลอกของผิวอย่างเงี้ยค่ะตัวอะโลเวล่าจะช่วยได้อย่างดีมากๆนะคะลดการแดงแห้งลอกของผิวนะคะแล้วก็จะมาร์กล้างสารพิษผิวฟื้นฟูผิวนะคะที่ทำให้ผิวแข็งแรงนะคะทำให้ผิวไม่แดงนะคะไม่แพ้แมสลดการระคายเคืองผิวได้อย่างดีมากๆเลยค่ะพี่กุ้งฝากด้วยนะคะกับมาร์คสาหร่ายลดสิวเวอร์ชันพี่กุ้งกดสิวนะคะ